เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ 26 กรกฎาคม 2566 เราจะมาอัปเดตตารางวันหยุดราชการ 31 กรกฎาคมนะคะทำเนียบส่งหนังสือด่วนนะคะวันหยุดราชการ 31 กรกฎาคมถึงหน่วยงานภาครัฐและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ยึดมติครม.ให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่อง 6 วันพร้อมแจ้งรายละเอียดและข้อปฏิบัติสรุปไว้ที่นี่ในคลิปนี้และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ การประกาศให้มีวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษประจำปี 2566 อีก 1 วันคือวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะซึ่งครม.มีมติเห็นชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทำให้มีวันหยุดยาวต่อเนื่องตั้งแต่ 28 กรกฎาคมจนถึง 2 สิงหาคม 66 รวมทั้งสิ้น 6 วันนะคะล่าสุดสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ได้ส่งหนังสือด่วนที่สุดเรื่องกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษประจำปี 2566 เพิ่มเติมนะคะถึงทุกหน่วยงานภาครัฐและผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.ลงวันที่ 25 กรกฎาคมโดยนางณจรีอนันตศิลป์เลขาธิการคณะรัฐมนตรีทั้งนี้นะคะสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งรายละเอียดว่าขอให้ทุกหน่วยงานรับทราบมติครม.ซึ่งได้เห็นชอบการกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเติมอีก 1 วันคือวันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 ก่อนรับไปดำเนินต่อนะคะสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งรายละเอียดถึงทุกหน่วยงานว่าครม.ได้มีมติเห็นชอบกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษปี 2566 ตามที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.เสนอโดยมีรายละเอียดรวม 3 เรื่องนะคะ 1. กำหนดให้วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษอีก 1 วันในปี 2566 2. ในกรณีที่หน่วยงานใดมีภารกิจในการให้บริการประชาชน หรือมีความจำเป็นหรือราชการสำคัญในวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษดังกล่าวตามข้อ 1 นะคะที่ได้กำหนดหรือนัดหมายไว้ล่วงหน้าแล้วซึ่งหากยกเลิกหรือเลื่อนไปจะเกิดความเสียหาย หรือกระทบการให้บริการประชาชนให้หัวหน้าหน่วยงานนั้นพิจารณาดำเนินการตามที่เห็นสมควรโดยมิให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการและกระทบต่อการให้บริการประชาชน 3. ในส่วนของรัฐวิสาหกิจสถาบันการเงินและภาคเอกชนนะคะให้รัฐวิสาหกิจแต่ละแห่งธนาคารแห่งประเทศไทยและกระทรวงแรงงานพิจารณาความจำเป็นเหมาะสมของการกำหนดให้วันดังกล่าวข้างต้นเป็นวันหยุดให้สอดคล้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้วแต่กรณีไปนะคะมาดูเหตุผลประกาศวันหยุดราชการเพิ่มเติมนะคะโดยเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งว่า การประกาศวันหยุดยาวโดยให้มีวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษนั้นจะมีการเสนอเข้ามายังครม.ประจำทุกปีอยู่แล้วเพื่อกำหนดรายละเอียดวันหยุดตลอดทั้งปีแต่ในการประชุมครม.ครั้งล่าสุดได้เสนอไปเพียงแค่6เดือนเท่านั้นเพราะจะได้ให้รัฐบาลใหม่เมื่อเข้ามาแล้วจะเป็นผู้พิจารณาวันหยุดในช่วงที่เหลือเองแต่ขณะนี้การจัดตั้งรัฐบาลช้า จึงได้เสนอเข้ามาในครั้งนี้นะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานการประชุมครม.ก็ได้มอบหมายให้ทุกหน่วยงานร่วมมือกันดูแลเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนในช่วงวันหยุดยาว 6 วัน รวมไปถึงการเตรียมความพร้อมเรื่องของศูนย์รับเรื่องราวร้องเรียนของประชาชนในเรื่องต่างๆช่วงวันหยุดยาวนี้ด้วยดังนั้นนะคะเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศโดยเฉพาะในภาคธุรกิจภาคบริการ ภาคการท่องเที่ยวจึงเห็นควรกำหนดวันหยุดราชการเพิ่มเป็นกรณีพิเศษในปี 2566 เพิ่มเติมอีก1วันก็คือจันทร์ที่ 31 กรกฎาคมทำให้มีวันหยุดราชการติดต่อกันรวม 6 วันตั้งแต่ศุกร์ที่ 28 กรกฎาคมถึงพุธที่ 2 สิงหาคมนะคะโดยเดือนกรกฎาคมนะคะวันที่ 28 วันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรารามาธิบดีศรีสุนทรมหาวชิราลงกรณมหาวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 31 กรกฎาคมเสนอให้เป็นวันหยุดราชการเพิ่มเติมเป็นกรณีพิเศษในครั้งนี้นะคะเดือนสิงหาคมนะคะวันที่ 1 วันอาสาฬหบูชาวันที่ 2 วันเข้าพรรษาวันที่ 12 วันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาตินะคะวันที่ 14 สิงหาคมวันหยุดชดเชยวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและวันแม่แห่งชาติสรุปรายละเอียดสั้นๆก็คือการกำหนดให้วันจันทร์ที่ 31 กรกฎาคม 2566 เป็นวันหยุดราชการประจำปี 2566 เพิ่มเป็นกรณีพิเศษดังกล่าวจะทำให้ภาพรวมวันหยุดราชการประจำปี 2566 มีจำนวนวันหยุดรวมทั้งสิ้น 20 วันนะคะ